สวัสดีจ้าพี่แอล
สวัสดีค่ะ
มาทำอะไร
มาเก็บดอกกระเทียม
เก็บทั้งดอกทั้งต้นเลยเหรอ
ไม่เอาต้นนะวันนี้เอาดอก
เอาดอกเหรอพี่ว่ามาเก็บดอก
ไปผัด
<laughs> มาเก็บดอกวันนี้พี่น้อง มาเบิ้งนี่ปลากระเทียมมาลุยปลากระเทียมป๊าดขึ้นเบิ้งดอกมันเบิ้งพี่น้องเอ้ยเบิ้ง อู้ดอกหลายขนาด เบิ้งพุ่นปลานี่มันสิงามเนาะไปปลานั่นมาแล้วมันเตี้ยโพด ก็เลยมาปลานี่ เดินไปตรงนี้พี่แอล นี่ ยกขายาวๆหน่อยเสียดายดอกมัน <laughs> เบิ้งนี่พี่น้องเบิ้งเด้อสิเก็บไปฝากพี่น้องเมืองไทยเนาะอันให้เพิ่นซิมเบิ้งนี่เบิ้งโอ้ดอกเดี๋ยวเบิ้งดอก
เก็บเลยสิ
มาเก็บทั้งดอกทั้งต้นเลยเนาะ
จะเก็บให้ดู
เก็บค่ะเก็บ
มีด
เอามีด ต่ำๆแล้วก็สาวดอกมัน
นี่เก็บแบบนี้เลย
โอ้โห สุดยอดเลย ฮะ ก็มาวางไว้ก็เขย่าเขย่าเอาสิ <laughs> เก็บทั้งดอกมาเก็บดอกเก็บต้นนะคะวันนี้ บ่แม่นดอกเงินเด้อพี่น้องมาดอกกระเทียม <laughs> ดอกกระเทียมโอ้โห ผู้เฒ่าเอ้ยเดี๋ยวจะทำให้ดูค่ะ ป้าเอาแกไม่ใช่เด็กใหม่ค่ะแต่แกไม่ค่อยคล่องไอการทำลายวัชพืชนะ <laughs>
เอาอย่างนี้เลยโอ้โห
โห ยาว
เสียดายของ
นี่มันอร่อยกว่าดอกกุ้ยช่ายนะมันจะหวาน
ดอกเต็ม
กุ้ยช่ายมันจะแซ่บไปอีกแบบหนึ่งแต่อันนี้มันแซ่บ
นี่ไงดอกเต็มเลย
โอ้โหพี่น้องเอ้ยเต็มกำลังหลายเดี๋ยวสิเก็บไปฝากสิบินอันวันอาทิตย์มื้ออื่นเนาะเก็บไปฝากลูกหลานเมืองไทย เอาไปหาต่อบัดนี้ให้แปลวเราลุยอยู่นี่แหละโอ้ยเคียงหัวเข่าเลยพี่น้องเอ้ยเบิ่งเด้อนี่จะเบิ่งเด้อเพียงหัวเข่าเลย
เข่าเลย
แมน บางที่น่ะ ไม่ได้สูงขนาดนี้ไอเราต้องไปลุย ลุยค่ะลุย
เอาตะกร้านี่อันนี้กำลังต้นใหญ่
ไหน
เนี่ย
โอ้
ดึงอย่างนี้นี่เขาเก็บกันอย่างนี้นี่
จ้าเอาเลยจ้า
นี่เก็บอย่างนี้
โอ้ยจัด
นี่เก็บงี้
อันนี้มาหาเก็บดอกจ้า
นี่
ต้นเก็บไปแล้ว
นี่
แต่ตอนนี้มาหาเก็บดอกค่ะ <laughs> มาเก็บดอกพี่น้องว่ามาเก็บดอกนี่ตัดต้นนึงสินะเห็นมั้ย เอาบ่ได้เนาะต้องตัดสั้นๆกว่านี้ <laughs> มาเก็บดอกค่ะพี่น้อง
ดอกกระเทียม
ดอกกระเทียม โอ้โหไม่ต้องอธิบายหรอกกระเทียมเขารู้เนี่ยเดี๋ยวไปทำผักดองเนาะโอ้โหโคตรอร่อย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 จริงๆเบิ่งบ่ได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งโดนละมาลุยปลากระเทียมมดแตยุงนี่เห็นไหม นี่
เต็มเลย
เต็มเลยเต็มเลย เดี๋ยวจับก่อน มาทำลายป่าเขาอีกโอ้ยอันนี้มันเป็นอันวัชพืชเด้อพี่น้อง วัชพืชของป่าหนาฮ้อนเดนมาร์กนะบ่อึดแต่แนวกินบ่อุ๊ นี่อู้นี่
ทำลายป่า
ทำลายป่า อย่าบ่นอย่าบ่น ไปอันใหม่
ทั้งโคนเลย
เอาเนี่ยจับตั้งท่าตั้งท่าเฮาก็ย่อนตัวเนาะย่อนไปนี่จับดอกมันไว้โอ้โหเก็บทีละดอกพี่น้องเมื่อยเมื่อย <laughs> ปวดขาปวดแขน <laughs> นี่เรามาตัดเอาต้นมันออกนี่ นี่
ทำลาย
ทำลายเดี๋ยวมันก็เน่าแล้วพี่น้องเอ้ยเดือนหน้านี่ก็ไม่เหลือแล้วมันจะมีแต่เม็ดน่ะนี่เห็นไหม
หนึ่งปีมีหนึ่งครั้ง
หนึ่งปีปีละครั้ง เดี๋ยวจะไปเอาเม็ดอยู่เม็ดมันมีของปีที่แล้วโอ้ยกำลังบานเนาะดอกพอดีละกลับมาจากไทยพี่น้องเอ้ยนี่ บานเพแวะเพแวะเลยนี่ นี่ พอขี้ข้านเก็บขอกระทำไร่ธรรมชาตินี่ล่ะ <laughs> มันจังสิได้เร็ว นี่ เอาไปนี่หาต่อ หาดอกแก้วพี่น้องเอาทีละกอละกอเนาะเบิ่งนี่ เนี่ย จังนับเอา มันก็สิคือเก่าแหละมันคือสิบ่มีผู้ใดมาทำลายคือเฮาดอกนะ <laughs> เห็นอยู่ข้างนอกก็ตัดอยู่ <laughs> นี่เห็นบ่พี่น้องนี่ตัดจังซี่นี่ นี่ วิธีตัดมันถึงได้เทื่อละกำ คสิบ่เด็ดเทื่อละดอกเมื่อย ทำลายป่า นี่ตัดไม้ทำลายป่าแบ่งออกแบ่งออก แบ่งออกนี่ <laughs> พี่แอลคือเพื่อนยาก <laughs> นี่เอา เขาเรียกว่ามาเก็บทั้งดอกทั้งต้นเนาะต้นนี่ โอ้ ได้ที่ละกำเลยพี่น้องเอาไหมมานี่อันนี้เอา อันนี้เยอะเหมือนกันนะคะ อันสิเอาไป
เมืองไทย
เมืองไทย ไปแบ่ง
เมืองไทยชิม
ไปเมืองไทยซิมเบิงเดี๋ยวตัดต้นแล้วจังค่อยเอาดอกมัน
เขาจะให้ขึ้นเครื่องหรือเปล่าเนี่ย
ก็สแกนดีๆสิคะ
รู้สึกว่ามันจะมีกลิ่นนะกลิ่นนะกระเทียมอ่ะ
ก็มันอยู่ในท้องเครื่องมันคงไม่เป็นไรหรอกไปเน่าอยู่สนามบินก็
แต่ไม่เน่าหรอก ร้อนมาก
มันคงไม่เน่าหรอกกลิ่นมันแรงมาก แต่เราก็ ว้าคมไงอันนี้ดีๆนี่ เอา ทำลายสุขภาพจิตอ่ะพอไปหาต้นใหม่ยาวๆปะ
ไปรอบๆดูสิเยอะเลยเนี่ยเป็นป่าเลยเป็นไร่ๆอ่ะไม่ใช่เป็นป่านะ
ไล่อะไรเป็นร้อยไร่เหรอมั้ง
ร้อยไร่พันไร่แล้วมั้งสงสัยแถวเนี้ยทั้งแถวเลย
<laughs>
เนี่ยมีแต่ดอกเนี้ยมีแต่กระเทียมเนี่ย
อู้นี่ เจอแล้วคุณป้า
ฮะ
นี่ของดี
โอ้โห ดอกใหญ่ที่เจอเนี้ย
หาอันที่ดกๆมันนั่งขี่ม้าซะสู <laughs> ขี่ม้า
ไม่มีหรอก หมาไม่เข้ามาหรอกลึกอย่างเงี้ย
หมาบ่กล้ามาขี่ดอกมันหกโพด
มันรกเกินไปหมาที่นี่มันสกปรกมันรกๆมันก็ไม่เข้านะ
เอานี่ วิธีเก็บเด้อพี่น้องนี่เจ้าไปเด็ดทีละดอกน่ะทำลายโลดมันเดี๋ยวมันก็ตายแล้วนี่
นี่
ได้หลายๆ เขาเก็บทีละดอก ย่าหน้ารู้สึกว่าบ่ได้ธรรมดานะ อย่าตามมาเด้อพี่น้อง นี่เบิ่งนี่ โอ้
โอ้
โอ้ย
เยอะเลยเยอะเลย
เยอะ อันนี้กอนี่ดก ดกต้องนับนี่ ไอ้ข้านเก็บ เก็บได้ต้นมันก็หักคือเก่า เนี่ย
เดี๋ยวไปผัดใส่เต้าเจี้ยวสักหน่อยเย็นเนี้ย
ผัดอร่อย อร่อยจริงๆ เดี๋ยวจะเอาต้นมันไปด้วย
ใส่เต้าเจี้ยวหน่อยนึงใส่เต้าเจี้ยวหน่อยนึง
บัดนี้
น้ำมันหอยหน่อยนึงโอ้ยแซ่บเลย
อยู่ในสนามบินก็กินคือสิหึงออกกระเป๋า <laughs> นี่ เห็นไหม ยิ่งได้ที่เป็นกรัม นี่ งามบ่พี่น้อง เบิ่งอันนี้ แซ่บก็ดอกกุ้ยช่าย โอ้ย นึกถึงคันเป็นเมืองไทยเนาะ นั่งขายตลาดนัดเนาะ ป้าแอ๋ว เบิ่งพี่น้องเลย ถ้าเป็นเมืองไทยเนาะ นึกถึงสมัยเป็นเด็กน้อย นั่งขายอยู่ตลาดนัดเนี่ย แต่เดนมาร์กเขาบ่ขาย แต่มันก็มีขายอยู่ในห้างเนาะ เขา มันเป็นต้นนะแม่ เขาสิเอาใบมันไป บางคนไปปั่นใส่เนยนะแม่ แล้วก็หรือใส่น้ำมัน แล้วก็แช่ตู้แข็งไว้ ปีนี้ยังบ่ทันได้ปั่นอยู่เนี่ย แช่ตู้แข็งไว้ แล้วก็เวลาเฮาย่างเนื้อเนาะ เอาไปทาแหม แซ่บแซ่บ หอมแซ่บพี่น้อง เนี่ย เพราะว่า เอา นี่ เอานี่จะแบบนี้ก็ได้นะคะ นี่ <laughs> การทำลายมันได้หลายแบบ การทำดีน่ะมันทำยาก <laughs> การทำลายเนี่ยมันทำง่าย <laughs> อย่าด่ากันเด้อพี่น้อง นี่ก็จะเอาสิแหละ นี่ เนี่ย เอาใบมันถิ่มมานี่ เดี๋ยวใบค่อยตบตูดเนาะ ป้าแอ๋ว ค่อยเอาทีหลัง เอาต้น แต่ว่าให้ระวังเด้อพี่น้อง แดดออกสินะ บักเห็บนะ เห็บป่าน่ะ เริ่มมีมาแล้วเด้ แต่ต้องระวังนะคะ เห็บป่านี่มีเยอะมากเลย เพราะถ้าอากาศร้อนๆ เห็บป่าเริ่มมาแล้ว มันมีคนที่เคยมาเก็บแล้วโดน ไอเราก็โดนเหมือนกัน เห็บป่านี่กำลังออก เพราะว่าถ้าอากาศหนาวไม่ค่อยมีเห็บนะ อันนี้เห็บป่านี่ร้ายแรงนะ พิษมันร้ายแรง ถ้าเป็นบ้านเรามันจะเป็นตัวทากใช่ไหม ที่อยู่ในป่า
ใช่ใช่
แล้วถ้าเป็นเดนมาร์กเนี่ยมันจะเป็นเห็บ ไม่ใช่เห็บหมานะ เห็บป่านะ กัดนี่พิษมันร้าย บางคนกัดจะป่วยได้
ป่วยแล้วอ่ะ
นี่อากาศร้อนๆ อย่างเงี้ย เนี่ยขึ้นมาจริงๆ นะเนี่ย
เบี้ยวไปเลยล่ะ
ใช่ นั่นละ
มีเห็นไหม
มียาขอบ
เนี่ย
ใช่ใช่ เคยโดนเหมือนกัน แต่ก่อนเคยพาลูก ไปเก็บเห็ด ลูกยังเล็กอยู่นะ อันนี้มัน 20 กว่าปีแล้ว <laughs> โดนเห็บกัดมันจะบวม หูบวมตา นี่ต้องระวังนะคะ เห็บกำลังมา เพราะมันร้อนแล้ว ตัวเล็กๆ น่ะ ตัวร้ายเลยนี่ เอา สุดท้ายเราก็ต้องมาเก็บทีละดอก แม่พี่น้อง เดี๋ยวต้องนับดอกมันก่อน <laughs> นี่ เอามือจับดอกเด้อพี่น้อง วิธีเก็บดอกบ่ต้องไปเก็บทีละดอกเนาะ มันไม่ตื่นเต้น เบิ่งเด้อนี่ โอ้ เต็มอยู่เพีย ต้องเอาให้ครบ นี่ นี่ เห็นบ่ ตัดเด้ โอ้ บ่แม่นเห็บกัดแล้วบ่นี่ คันหยิกๆ นี่ เออ เดี๋ยวล่ะ โอ้ย มันบ่ดก บ่ดก โอ้ย ขี้นก เอา ดูใหม่ ดูใหม่ โอ้ย ได้เกือบเต็มกะต่าแล้ว
เต็มไปหมด เสียงนกกำลังร้อง
เนี่ย โอ้ พี่แอล โอ้ แถวเนี้ย เยอะ เยอะเลยเนี่ย โอ้โห พี่น้องเอ้ย นี่ ขี้คร้านดึง มันดึงแล้วมันเมื่อย เออ ต้องใช้มีดตัด เดี๋ยว ตัดอีก ตัดอีก จะได้นี่ เกือบเต็มกะต่าแล้ว สิเอาไปผัดนำ เก็บหลายๆ บ่โดนแล้วบ่ได้มาเยี่ยมมัน นี่ อันนี้ไม่ดกว่ะ เนี่ย ต้องหาดกๆ อย่างเงี้ย แล้วก็จับดอกมันไว้ แล้วก็ทำลายไปพี่น้อง <laughs> นี่ ตัดไม้ทำลายป่า เออ นี่ ตัดเอา ไป พี่แอล มีคนเดินเข้ามานะเนี่ย โอ้โห เนี่ย
นี่ กอนี้เต็ม
กอนี้ดกใช่ไหม
ดกเลย
นี่ เออ นี่ เอา เอา โอเค ถ่าย โอ้ เอาบักดกๆ หาบักกอดกๆ ล่ะพี่น้อง ดอกกระเทียมนี่ มีกินฮอดเดือนหน้าพุ้นเด้อ มันสิขึ้นมาเรื่อยๆ คือจั่งดอกกุ้ยช่ายละ เพราะว่ามันบ่ป่งออกมาที่ว่าจากเฮาตัด <laughs> มันป่งมาใหม่ ป่งมาใหม่ แล้วก็เดือนถัดไปก็เอาเม็ด โอ้ เดี๋ยว นี่ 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 เดี๋ยวตัดนี่ ไปหาบ้านนี่ เออ นี่ ได้เป็นกำขึ้นมาเลยพี่น้อง นี่ เออ เดี๋ยว เอามีดหาย <laughs> เอาต้นนี้ อู้ ต้นน้อยๆ คืออันดอกหลายแท้ปะ กูรู้นั่งอั่วอยู่นี่ นี่ เอ้ย ปะ ไปเอาอีกกอนู้นน่ะ ดกรับทราบเลย พี่น้องเอ้ย มานี่ มานี่ มาที่ดกๆ มา นี่ จำถิ่นได้ตรงนี้นะมันจะออกก่อนเพื่อนแต่ว่าดอกนะมาออก ตรงนี้งามจริงๆเนาะ ดูดอกมันยาวๆ พี่น้องเอ้ยดอกยาวอีหลี บางมองนี่ยาวคักยังบางยาวจนกระตายขนาดกระตายาวๆได้นี่เบิ่ง ผดยาวอีหลี มันงามเนาะเพราะว่า มันมีอยู่ป่าหนึ่งมันเตี้ย แล้วก็เลยบ่เก็บกันเลยมาเก็บป่าเก่านี่ล่ะ หาป่าใดก็มีแต่ป่าเตี้ยๆแต่ป่านี่มันสิงามคัก
แต่ที่จอดรถยากมาก
ใช่ถูกต้องต้องจ่ายค่าอันนี้ในแอปนะ ดีบังเอิญที่ ทำแอปไว้ กดไปกดมาจากกลายเป็นโง่มาเป็นฉลาดใช่ไหม <laughs> ได้จ่าย ค่าจอดรถข้างนอกนั่น
ถ้าไม่จอดรถก็จะโดนปรับ
ถูกต้อง
จอดรถแล้วก็เสียค่าจอด
นี่ งามบ่บัดนี้
โอ้โหกำหนึ่งเลย
โอ้เนาะ สุดยอดเลย
กำหนึ่งเลย
เอามีดข่อยไปใส่ นี่แหละ ความขยันหรือความขี้คร้านกับบ่ฮู้พี่น้อง หรือว่าบ่มีเวลา <laughs> นี่เก็บดอกมันเก็บดอกรวบๆจังซี่แล้วมีดสอยนี่เบิ่งนี่ โอ้มันอวบแห้งพอเอามือไปจับก็บ่ได้หักหมดไปต้องหลายก็บ่ได้ มาเก็บทีละดอกมันบ่ม่วนพี่น้องมันบ่ม่วนมันไม่ตื่นเต้น ต้องเก็บอันนี่นะเห็นบ่นี่ นี่เจออีกแล้ว ไอ้ดกดก ดกดกนี่นะดกดก ต้องสอย เฮานับดอกมา ดอกละเท่าไหร่ ต้นเท่าไหร่ ทั้งดอกทั้งต้นรวบเลยพี่น้อง นี่ เดี๋ยวขึ้นเครื่องไป <laughs> กินรับรอง 100% นะกิน
พอๆกับทุเรียนแหละ
คุ้ม ใช่ไหม
พอๆกับทุเรียนเลยกลิ่น
เนี่ย อู้ต้นนี่ไหมเนี่ยเราไม่เจอเฉยๆมันดกแต่มันกำลังขึ้นเนาะ เอาแบบนี้ต้นนี้ก็ต้องเอาแบบนี้นี่ เนี่ยอย่างเงี้ย พี่แอลนี่ปูบ เดี๋ยว อะไรล่ะคือมีหลาย
ทำลายป่า
ทำลายป่าอีกแล้วอันนี้เดี๋ยวเอาไปทั้งต้นมันเลยเดี๋ยวจะเอาต้น
เออให้เขาเห็นต้นมั่งให้เขาเห็นต้นมั่ง
จะเอาไปทำผักดองให้ลูกให้หลานกินนี่ นี่
ให้เห็นต้นมั่ง แต่ดอกก็ไม่ได้เขาเห็นต้นมั่ง
ใช่ แล้วจะไปเอาเม็ดเรามีเม็ดของปีที่แล้วลืมไป นี่เอาไปเลย
เอาไปปลูกเมืองไทยเลยปะ
ว่างั้นแหละ มันจะขึ้นหรือเปล่าเหมือนมันก็ เหมือนกุ้ยช่ายแต่กุ้ยช่ายมันขึ้นได้ตลอดปีอู้นี่เอานี่ดีกว่าเนาะไอ้ดกๆเนี่ย
ไม่ลองไม่รู้ ไม่ลองไม่รู้ต้องลองดู
ไม่ลองไม่รู้ไม่รู้ไม่เห็น นี่
ทุกอย่างมันต้องลอง
ใช่ เอาไปทำผักดองที่เมืองไทยเดี๋ยวจะเอาไปแล้วก็จะไปเก็บผักอันนั้นไปด้วย แหมไอ้
ดอกเหลืองๆคือดอกเหรอ
ผัก ใช่ ผักเดนมาร์กน่ะเราจะเอาเห็ดไปเราจะเอาหอยไป
เออ
เออเอาไปฝาก
เดี๋ยวเขาจะให้ขึ้นเปล่าวะเนี่ย
<laughs>
อะไรอะไรก็จะเอาไป
เอ้ยเอาไปให้หมด <laughs> ไม่เป็นไรถ้าเขาไม่ให้ขึ้นก็ รอคิวรอคิว นี่ดอกงามๆเอางามๆเนาะพี่แอลอ้าวทำไมไม่งามเลยรอยเขาเด็ดใบนี่เอา
ไม่งามไม่งามตรงนี้ไม่งามนั่นน่ะกอนั้นน่ะงามนั่นน่ะ
ไม่งามไม่เอา เออ
เนี่ยกอนั้นน่ะ
ไม่เดี๋ยวเอาต้นมันดีกว่า
เออ
เอาดอกมันดีกว่า
เอาดอกมันไป
เราเก็บดอกแล้วก็มาเก็บต้นเนาะ เก็บมันรวบทั้งต้นทั้งดอกเลยพี่น้อง รวยเละเลยทีนี้ <laughs> รวยรวย เฮ้ยอยู่ใส่นอกบัดนี้อ่ะ เอาหมด หมดค่ะ หมดกระถิ่มไปเป็น สัญลักษณ์ตัวนี้อ่ะ <laughs> เสือง โอ้โห โอ้ my god นี่ห้อยฝรั่งเพิ่นเด็ดใบมัน <laughs> นี่โอ้โหอันนี้เนี่ย เนอะ เก็บเดี๋ยวเตรียมนับดอกกันว่าจะได้กี่ดอกพอรวยไหม เออ <laughs> จะรวยย่อนบ่ นี่นี่เด้อพี่น้อง นี่ แล้วก็มีดตัด นี่ อู้ ยาวไหม
ยาว
โอ้โหเนี่ย
ยาวยิ่งกว่ากุ้ยช่ายอีก
ใช่อันนี้มันจะอร่อยหวานน้ำมันเยอะเดี๋ยวเอาต้นนี้อีก เนี่ยต้นนี้มันก็มีอยู่แต่มันยังไม่ขึ้นไม่โผล่ ยังไงนะ นี่เฮาต้องรวบจังซี่เนาะเวลามันขึ้น อันมันจะมีห้อยคนมาเด็ด นี่ เอามีดตัดเอาเด้อ นี่ ตัดทีเดียวเสียวไปทางก่อเลย นี่ นี่ นับเอาดอกมัน <laughs> นับดอกนับดอกเอาไป นี่ นี่ตัด ปะ ตรงไหนดกๆหาพี่แอ๋ว
นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ไหนโอ้ยมองไปเห็น
นี่
แนมไม่เห็นคือจ่อยแท้
ตรงนี้ตรงนี้
ทำไมมันจ่อยจังล่ะพี่แอ๋ว
ไม่จอยไม่จอย
ไม่จ่อยอ่ะ เฮ้ย
กำลังกินเลยกำลังกรอบกรอบ
เอาไปให้นกเตือนใจผัดก่อน แต่ใครมาทันก็ได้กินใครมาไม่ทันก็ไม่ได้กิน <laughs> จะเอาไปอัน เนี่ย นี่ อันนี้ขี้ข้านเก็บ โอ้โหดกเนาะอันนี้ เดี๋ยวนับก่อน มันมีกี่ดอกอ่ะเก็บ เดี๋ยวเก็บก่อน นี่ โอ้ย นี่ขนนกขนไก่พี่น้องเอ้ย ขนนกมันเหี่ย นี่ นี่ ตัดไม้ทำลายป่าธรรมชาติ เอาไป ไปพี่แอล พี่แอลพอยัง นี่ โอ้ นี่กำลัง ดอกมันกำลังจะแก่เนาะ กำลังจะบานเนี่ย เอ๊ะ ไปถึงเมืองไทยมันจะบานหรือเปล่าวะ
ไม่บานหรอกคิดว่านะ
เหรอ
แต่ต้องห่อดีๆนะ
เออ ห่อต้องใส่ว้าคมหน่อย
เออ
เออ ว้าคมไป
ต้องเย็บหน้าเย็บหลังเลย
เย็บ
มัดมิด ลมไม่เข้าเลยอะ
ถูกต้อง
ไม่ให้ลมเข้าเลย
ใช่ไหม พอดีไปถึงเมืองไทยเละ บ่ต้องคั้นส้มดอกพี่น้อง มันเละ
ไม่เละหรอก
เละบ่
ลมไม่เข้า
เออ
มันก็อยู่อย่างนั้นแหละ
นี่ ข้อยบ่ได้ตัดไม้ทำลายป่าเด้อพี่น้อง แต่ความมักง่ายซื่อๆนี่ล่ะ มักง่าย ขี้คร้านเก็บทีละดอกเนาะ มันเมื่อย นี่เบิ่ง โอ้โห ดอก พี่น้องเอ้ย ถ้าบ่เห็นบ่เอาก็บ่ได้ ฮอยคนเหยียบ นี่นี่ โอ้ ดอกน้อยแท้ว่าอันนี้เตี้ย แต่มันก็งามเนาะ มันหลาย ต้นน้อยๆนี่ดอก รู้สึกว่านี่ โอ้โห สุดยอด นี่ เล็ก แต่เล็กแต่อร่อย
แต่อร่อยนะ
เออ ใบมันพอแล้วเหรอ เดี๋ยวจะเอาใบมันอีกก่อน
เยอะจริงๆ
เออ
ถ้าดอกเหลืองเต็มทุ่งนาเลย เหมือนทุ่งนา
เดี๋ยวจะไปดูดอกเหลืองเนาะพี่น้อง
แล้วโอ้โห มองไปนี่สะพรั่งเลย
โอ้ ไปว่าเด้อ ผู้ใดกล้ามาขี่ก็บ่แม่นธรรมดาเด้ ฮกปานนี้ <laughs> ไปกล้ามาขี่ใส่ก็บ่ได้ธรรมดาเด้นี่ มันฮก เบิ่งพี่น้อง มาเก็บได้ทั้งดอกทั้งต้นเนาะ เพราะว่าอันสิบินมื้ออื่น สิเอาไปฝากพี่น้องอยู่เมืองไทยเนาะนี่ ทั้งดอกทั้งต้น เก็บได้ทั้งดอกทั้งต้นรวยเละเลยค่ะ เดี๋ยวสิไปเก็บอันผักดอกเหลืองอีกบัดนี้ อันคะน้าเดนมาร์กเนาะ คะน้าฝรั่ง สิเอาไปอย่างละเล็กละหน่อยเนี่ย มันก็บ่หน่อยได้เนี่ย อันนี้ก็ประมาณ 2 กิโลแล้วเนาะ เนี่ย ติดตามคลิปต่อไปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวหนูถ่ายรูป เดี๋ยวถ่ายรูปให้หนูหน่อยนะ